Momentum Dribbling ไม่ได้ช่วยให้เลี้ยงเร็วขึ้น แล้วมันมีไว้ทำไม ทำไมใส่แล้วไม่รู้สึกอะไรเลย น้ามูจัดให้ครับคลิปนี้เล่าหมด ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่าการเลี้ยงบอลแบบกด dash มี สอง phase คือ Initial Phase หรือช่วงเร่งสปีดจะอยู่ในระยะประมาณ สอง บล็อกหญ้า ถ้าเกินนี้จะเข้าสู่ Sprint Phase คือช่วง Top Speed แต่ถ้าเบรกหรือชะลอ เกมจะรีเซ็ตเริ่มนับใหม่ แล้ว Momentum Dribbling ทำงานตอนไหน คำตอบคือ มันทำงานช่วง Initial Phase หรือช่วงเร่งสปีดกับจังหวะ turn บอลหรือเปลี่ยนทิศ ตอนเดินเลี้ยงก็ทำงาน สิ่งที่ Momentum Dribbling ช่วยคือ เพิ่มความถี่ในการสัมผัสบอลเท่านั้น ทำให้หยุดบอลหรือเปลี่ยนทิศได้เร็วขึ้น ไม่ได้ช่วยให้เลี้ยงเร็วขึ้นเลย โดยสกิลนี้จะแสดงผลเฉพาะในพื้นที่ Final Third เท่านั้น ก็คือหนึ่งส่วนสามของสนามฝั่งที่เราบุก จากการทดสอบนั้น Momentum Dribbling บวก Dribbling ประมาณบวก หก การอัพ Dribbling ควรอยู่อย่างน้อย เก้าสิบห้า ถึงจะทำให้ Momentum Dribbling แสดงผลเต็มที่ ถ้าอัพไปถึง เก้าสิบเก้า ก็ไม่ต้องห่วง ว่าจะเกิน cap เพราะแม้จะติด limit ของเกม แต่ Dribbling เก้าสิบเก้า จะ drop น้อยกว่าอยู่ดี เมื่อ Stamina ต่ำ ซึ่งจะได้เปรียบในช่วงท้ายเกม สรุป Momentum Dribbling ช่วยให้ หมุนเนียน เลี้ยงแน่น แต่จะเห็นผลก็ต่อเมื่อ stat พร้อม น้ามูจัดให้ครบแล้วครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ